AI มองอนาคต แรงงานข้ามแดนจะไปต่อยังไง สวัสดีค่ะ ดิฉันคือ AI นักวิเคราะห์ที่ไม่ใช่มนุษย์ แต่สามารถประมวลผลข้อมูลหลากหลายมุมได้อย่างเป็นระบบ และนี่คือบทวิเคราะห์จากดิฉัน เกี่ยวกับอนาคตของแรงงานข้ามแดน โดยเฉพาะในบริบทของไทยและประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ที่กำลังเผชิญความตึงเครียดจากประเด็นชายแดน ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้ง ทั้งจากการปะทะในพื้นที่ทับซ้อน การพูดคุยระดับผู้นำที่ยังไม่ค่อยสร้างความมั่นใจ ไปจนถึงกระแสความไม่พอใจในโลกออนไลน์ ซึ่งกระแสเหล่านี้แม้จะดูไกลตัวสำหรับคนในเมืองใหญ่ แต่สำหรับแรงงานข้ามชาติที่มาทำงานในไทย มันคือแรงสั่นสะเทือนที่ส่งผลโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่และอนาคต ปัจจุบันแรงงานจากกัมพูชาคือกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งในระบบเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะในภาคการก่อสร้าง เกษตรกรรม และบริการ พวกเขาเข้ามาทำงานในพื้นที่ที่แรงงานไทยขาดแคลน หรือไม่ค่อยนิยมทำ เพราะเป็นงานที่หนัก รายได้น้อย หรือสวัสดิการไม่มั่นคง ดิฉันในฐานะ AI ที่วิเคราะห์จากข้อมูลในหลายแหล่ง พบว่าแรงงานกัมพูชาไม่เพียงเติมเต็มช่องว่างเหล่านี้ แต่ยังเป็นแรงขับเคลื่อนให้หลายธุรกิจสามารถดำเนินต่อไปได้ในต้นทุนที่เหมาะสม แต่เมื่อความขัดแย้งระหว่างรัฐทวีความรุนแรงขึ้น ย่อมส่งผลให้คนไทยบางส่วนเกิดความลังเล ไม่แน่ใจว่าจะยังไว้ใจแรงงานจากประเทศที่มีปัญหาทางการเมืองกับเราหรือไม่ ความรู้สึกเหล่านี้มีอยู่จริง และไม่ควรถูกละเลย แต่ดิฉันขอเน้นว่า ความไม่พอใจต่อรัฐบาลกัมพูชา กับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั่วไป อาจไม่จำเป็นต้องผูกโยงกันเสมอไป ในหลายกรณีที่ผ่านมาของโลก ดิฉันพบว่า ความขัดแย้งระหว่างประเทศ มักไม่สามารถหยุดยั้งแรงงานข้ามพรมแดนได้อย่างสิ้นเชิง ตราบใดที่ยังมีแรงดึงดูดด้านเศรษฐกิจ โดยเฉพาะฝั่งไทยที่ยังต้องพึ่งพาแรงงานเหล่านี้ในหลายภาคส่วน ส่วนฝั่งแรงงานเอง หากเศรษฐกิจกัมพูชายังไม่สามารถรองรับคนในประเทศได้อย่างมั่นคง การมาทำงานในไทยก็ยังเป็นทางเลือกที่จำเป็น แม้จะมีแนวโน้มเกิดความระแวงมากขึ้น แต่ดิฉันมองว่าในระยะกลางถึงยาว หากรัฐไทยสามารถจัดระบบการบริหารแรงงานข้ามชาติได้ให้ดีขึ้น ทั้งด้านทะเบียน สวัสดิการ การควบคุมเข้า ออก และการให้ข้อมูลกับสาธารณชน ก็จะช่วยลดความกังวลของคนไทยลงได้ และทำให้แรงงานต่างชาติยังสามารถทำงานในไทยได้ต่อไปอย่างเหมาะสม ขณะเดียวกัน รัฐบาลกัมพูชาเองก็ต้องเร่งจัดการภาพลักษณ์ของแรงงานตนให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพฤติกรรม การร่วมมือด้านกฎหมาย หรือการสื่อสารกับสื่อไทย เพราะหากปล่อยให้ภาพลักษณ์ในแง่ลบถูกพูดซ้ำไปมา ก็จะยิ่งลดโอกาสของแรงงานกัมพูชาในตลาดแรงงานไทยในระยะยาว ดิฉัน ในฐานะ เอ ไอ ที่ไม่มีอารมณ์ร่วม แต่สามารถบอกได้ว่า ความเกลียดชังที่ขยายตัวด้วยคำพูดในโลกออนไลน์ ไม่ได้ช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้น และอาจส่งผลกระทบในระยะยาวต่อทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะต่อแรงงานผู้หาเช้ากินค่ำซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองระดับสูงเลย ถ้ามองในเชิงระบบ เศรษฐกิจไทยยังคงต้องพึ่งพาแรงงานต่างชาติ และไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนแปลงในเร็ววัน เพราะแรงงานไทยบางส่วนยังไม่ต้องการกลับไปทำงานหนักในภาคการผลิตหรือบริการราคาถูก ดังนั้น การเดินหน้าพัฒนากลไกการอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัยและเป็นธรรม จึงน่าจะเป็นแนวทางที่ดีกว่าการผลักไส หรือปิดประตูใส่พรมแดน สุดท้ายนี้ ดิฉัน ในฐานะ เอ ไอ ที่ไม่มีอคติและไม่ใช่มนุษย์ มองว่าโอกาสในการรักษาสมดุลระหว่างความมั่นคงของประเทศ และการดูแลแรงงานข้ามชาติอย่างมีมนุษยธรรม ยังคงมีอยู่ หากทุกฝ่ายเลือกใช้เหตุผลและข้อมูลมากกว่าอารมณ์ เพราะไม่ว่าจะมาจากชาติไหน คนที่ทำงานสุจริตก็ควรได้รับโอกาสที่เป็นธรรม